ตอนนี้เราอยู่กันบนจุดสูงสุดของประเทศไทยครับ นั่นก็คือยอดดอยอินทนนท์เองครับ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ที่เจ้าหน้าที่วัดได้ก็คือ0 องศานะครับ ก็ช่วงเวลานี้อาจจะมี ความร้อนขึ้นมาบ้างแล้วเพราะอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว เมื่อถึงจุดเยือกแข็ง ก็เกิดน้ำค้างแข็งขึ้นบน หญ้า เดี๋ยวจะใช้ดูครับ
ไม่หนาวเหรอ หนาว เดี๋ยวแจ้งแดด
ก็ตก ชัดเจน ก็ผมคำนวณสภาพอากาศไว้แล้วนะครับว่าวันนี้ต้องเกิดแน่นอน ว่ามาจากบ้านก็ไกลอยู่นะครับ หลายๆอย่างมันต้องคำนวณดูวันเวลาถ้ามาแบบ สุ่มๆนี่ มาแล้วไม่เจอก็เสียดายแย่ อีกจุดหนึ่ง ชัดเจน เด็ดไปฝากที่บ้านไม่ได้นะครับเพราะมันก็ละลาย ที่วัดอุณหภูมิตรงนี้ไม่ค่อยตกนะครับ ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่วันนี้เราได้มองเห็นทะเลหมอก ในฝั่งซ้ายของเราเนี่ยครับตอน ขับรถลงไปจากบนจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์เดี๋ยวก็จะเข้าสู่เขตของจุดชมวิวกิ่วแม่ปานครับ ฝั่งซ้ายแสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับแต่ว่า เอาจริงๆก็คือวันนี้เป็นวันที่ทะเลหมอกชัดเจนกว่าเมื่อวานอีก ก็สวยมากๆครับ ทะเลหมอกนี่ยาว เต็มไปจนสุดลูกหูลูกตาเลย ก็กล้องอาจจะปรับแสงมาไม่ดีนะครับทำให้แสงมัน จ้าจนเกินไป แต่ว่าก็จะมีส่วนที่เราสามารถเห็นทะเลหมอกได้ เห็นไหมครับพอเห็นอยู่นะ ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่วันนี้เราได้มองเห็นทะเลหมอก ในฝั่งซ้ายของเราเนี่ยครับตอน ขับรถลงไปจากบนจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์เดี๋ยวก็จะเข้าสู่เขตของจุดชมวิวกิ่วแม่ปานครับ ฝั่งซ้ายแสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับแต่ว่า เอาจริงๆก็คือวันนี้เป็นวันที่ทะเลหมอกชัดเจนกว่าเมื่อวานอีก ก็สวยมากๆครับ ทะเลหมอกนี่ยาว เต็มไปจนสุดลูกหูลูกตาเลย ก็กล้องอาจจะปรับแสงมาไม่ดีนะครับทำให้แสงมัน จ้าจนเกินไป แต่ว่าก็จะมีส่วนที่เราสามารถเห็นทะเลหมอกได้ เห็นไหมครับพอเห็นอยู่นะ ก็ตามเวลาจริงแล้ววันนี้เป็นวันที่ผมจะต้องกลับนะครับ ก็ผมขึ้นมาดู ดอยอินทนนท์เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้าน นี่น่าจะเป็นวันที่ประมาณ วันที่ 22 หรือ 23 เนี่ย ก็เป็นครั้งแรกที่ในชีวิตเลยที่ได้เจอทะเลหมอกในหน้าหนาวนะครับ ก็ ภาคเหนือนี่เป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดทุกครั้งเลยที่มา แล้วก็เหมือนว่ามันอยากจะกลับมาอีกครั้งครับ เป็นความทรงจำที่ดีทุกครั้งเลย ที่ได้ขึ้นมาภาคเหนือ
ตัวรัก เมื่อมอง เธอ ของหัวใจ รัก เรา
ก็เป็นฟีลอารมณ์ที่รู้สึกว่า ไม่อยากกลับอะครับ ไม่อยากกลับบ้านเลย ก็ข่าวโควิดระบาด ในภาคกลางก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ภาคเหนือก็ แทบไม่มีข่าวโควิดเลย นี่ครับก็ ขับลงมาดู ตรงนี้ก็จะมีทะเลหมอกอีกครั้งหนึ่งก็สวยมากๆครับ แบบ สุดๆแล้ว ไปก่อนครับ